สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันยามค่ำๆ กับยายหนิงบ้านนาเนาะพี่น้อง ตอนแลงยายหนิงสิต้มปลาป่นเนาะ ดังไฟก่อน ใส่แม่อ่อน ตอนนี้ยายหนิงก็เตรียมดังไฟไว้เนาะ แล้วก็สิค้างหม้อ ค้างหม้อให้ไฟติดไฟแดงก่อนเนาะ มันยังควันตอนนี้ แล้วก็สิมาเสียขี้ปลาเนาะพี่น้อง เสียขี้ปลา ซอกเกล็ดแล้วก็สิต้ม เด้อพี่น้องมากินป่นปลานำกันเด้อ ผักก็บ่อึดบ่อยาก ปลูกไว้อยู่หลังบ้าน เดี๋ยวไปเก็บผักนำกันอีก ค้างหม้อแล้วเนาะพี่น้อง ใส่มะขามเรียบร้อย แต่ข่าเนาะ ใส่ข่าเข้าไปอีก ปลาเสียขี้แล้วแล้ว ผับเอาบ่เนาะ บดโชว์บ่ได้ ข่าก็ล้างอะไร แต่ว่ามันอันนี้ มันหลายมื้อ ใส่ข่าลงไป เตรียมปลามาลง เดี๋ยวน้ำเดือดค่อยลงเนาะ เดี๋ยวเก็บหัวจิงไคก่อน มาเก็บหัวจังไค มาเอาหัวจังไคไปใส่เนาะพี่น้อง บวบเนาะ อันนี้บวบ ต้นบักอึกำลังขึ้นค้าง เอาหัวหนึ่งก็พอดอก ใส่ขิง เอ้ย ใส่ข่านำหน่อย ไปเก็บเอาหอมก่อนเด้อค่ะ หอมป้อมอยู่นี่ อยู่พุ้นก็มีผักบุ้ง ผักหอมป้อม หอมบัวหลาย ทำกับข้าว ไปหาผักก่อน อันนี้มะเขือเครือเด้อค่ะ นี่ นี่กำลังเหิมเลยเนาะ นี่ สีนี่เหิมเลยนะ หมากเล่นบ้านเฮากะ หอม อันยังหอมเสริมจ้า อันนี้หอมบัวค่ะ หอมบัว เอาไปซอยใส่ป่นหลีเอา หัวจังไค หอมบัว อ๋อ อันนี้ต้นมะพริกเนาะ กำลังจ่อดอกจ่อหมาก ดอกเพิ่น ผักบุ้งค่ะ หอมป้อม มันแก่แล้ว มันต้นสูงแล้ว พอละส่ำนี้ อยู่เฮือนก็มีเนาะ เดี๋ยวเอาตื่มก่อน มาเบิ่งสวนเนาะพี่น้อง ต้นกระเทียมอันนี้ วิไก่เขามาสะได้นี่เนาะ โอ้โห ผักชีก็มีเด้อค่ะ อันนี้ผักกาดตุ๊ดเนาะ ผักกาดตุ๊ด มะเขือเครือค่ะ ผักกาดซอม ต้นมะละกอ ต้นมะละกอ อันนั้นต้นหมาก นี่บักอึกำลังเป็นหมากพี่น้อง น้องสาวปลูกไว้นี่บักอึยาว อ้าว มีแมวอยู่ในนี้บ่ หน่อไม้ก็ออกอยู่เด้อพี่น้อง หั้นเด้ หักไปแกงนำแน่เลยเนาะนี่ นี่ก็หน่อมันออกมานี่ สองหน่อนะอยู่เฮียงกัน เห็นบ่นั่นพี่น้อง แตกหน่อ แตกหน่อ มันสิออกอยู่นี่ เฮาหดมันตลอดเนาะ เดี๋ยวเมือเอาปลาใส่หม้อก่อน ใส่หัวจังไคร้ลงไปแล้วเนาะ น้ำกะเดือดแล้ว ใส่ปลาเนาะพี่น้อง ใส่ปลาค่ะ หลังจากที่ใส่ปลาเฮาก็สิต้มสุกแล้วเนาะพี่น้อง หมากพริกก็ต้มใส่เลยเนาะ บัดนี้ยายหนิงก็สิป่นเนาะ บัดนี้สิค้างหวดข้าวไว้เนาะ สิป่นปลา ค้างหวดข้าวเลยเนาะพี่น้อง อุ่นข้าวเย็นใส่น้ำเนาะ สิป่นปลาเนาะบัดนี้ ตำพริกก่อน ป่นแล้วเนาะพี่น้อง เอาก้างออกเรียบร้อยแล้วนี่ มันยังอยู่ก้างก็ได้ เอามาให้ปากดำอยู่หน้าก้างมัน เผ็ดโพดไปจังเนาะ เปิดนะเขานะ ใส่น้ำต้มลงไป หลายคน ใส่น้ำสิหลายๆ แน่ ใส่อีกหน่อยนึง ใส่หมดเลย ผักหอม ใส่ผักหอมลงไป ป่นปลากินยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ปลากะโตน้อยเนาะ กินตลอด เบิดซะน้ำต้ม มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อบัดนี้ หดข้าวขึ้นอายหรือบ่ กำลังขึ้นอายเด้อจ้า จักหน่อยก็ได้กินข้าวฮ้อนๆ กับป่นแซ่บ ยายหนิงสิลวกผักอีกเนาะ กินข้าวแลงแซ่บๆ ข้าวก็ฮ้อน มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วบัดนี้
มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง
มีแต่เฒ่าแลบกินผู้เดียว ยายหนิงกินตั้งแต่เฮ็ดแล้ว
ป่นปลาพี่น้อง โอ้ แซ่บครับ
<laughs>
ลวกผัก
มีอันแกงขี้เหล็กตะเวนพุ้นแหละ กับอันแจ่วกับป่น ข่อยหิวแฮง ข่อยกินก่อน สิออกเมือนาพี่น้องเอ้ย ก็เลยกินก่อนเนาะ ซุมนั้นยังเฮ็ดเวียกอยู่ ค่ำแล้วเพื่อเอางัวเข้าคอกเนาะ เพื่อไปเกือหมูเกือไก่มันมืด
อาหารก็หลายเนาะพี่น้อง จักสิลงถ้วยได้นี่
อาหารเพิ่นมีแต่ผักบ่ <laughs> กินผัก
อาหารบ้านเฮาแกงขี้เหล็ก
กินผักเป็นอัน
ป่นปลา
หมดแล้วลูกอะ หมดแล้ว กินคนละหน่วยกับแม่เด้
ถ้าเขียไปกินบ่ถึงหยังอยากเด้
เด้ไปส่องมา แม่กำลังต้มไข่ให้บักหลาอยู่
แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ
มาแล้วพี่น้อง สองคนเนาะ แม่อันนี้
มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย
มาแล้วลูกหลานมันยังตก
ตกลูกหลาน
แซ่บแซ่บยั่วๆ ครับ
แซ่บยั่วๆ มีหยังให้ยั่วเด้อ มา แม่จะออกมาสระผมอยู่นะ
มาเนี่ยเนาะ ผักกระเดาไว้
เดี๋ยวลวกผักก่อน
กินบ่ครับ
ต้มไข่ให้ไอ้เจมส์สองหน่วย ฟักจ้าฟัก
ข้าวขาวต้นตาลนี่เอาโลดพี่น้อง
ข่อยกินแล้ว ข่อยหิว ข่อยอดบ่ได้ กินก่อนเลย
ไปทางนั้นลูก ไปทางนั้น
บ่เว้าแล้ว เพิ่นผู้กาแฟแห้งนะ นี่พี่น้อง สร้างหล่อหล่ออีตาพี่บ้านี่ เห็นแต่แข้ว โพดว่าเรางาม
แม่นยังอันนี้ไม่รู้ว่าเที่ยวแต่มาเปิดตู้เลยบ่ น้ำเลย ตู้นั่นนะ
น้ำเย็นนะ
กินน้ำเย็นบ่ลูก มันเป็นหวัดลูกล่ะ
เป็นหวัด เป็นหวัด
อยากกินเบิดมื้อ อยากกินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น อยากกินแฮงเลย
กินสองคนเดียว ยังจักคนวะ ยังอันนางเพ็ง แล้วก็อีพ่อ แล้วก็คอ แล้วก็บอลเล่เพิ่นเนาะ ยังสี่คน ห้าคน
เห็ดเย็บแย่งอยู่ แก่
จ้า นกน้อยหากะมาเนาะ บินจิบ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 มา มากินข้าว
เขาจะเอาอะไรเขาแล้ว
เอาให้พ่อได้ไหม
ผักกระดำขมๆพี่น้อง ผักกระเดา
บ่ได้ขมปานใดพอดีแซ่บเนาะ ตัวอันนี้เด้บักเล่ไปเอากระเป๋าการนะ
โอ้ยบางง่ายก็ดื้อๆแล้วลูก
แย่
เอาวัยรุ่นจูบกันมาจากฮะ <laughs> จริงเหรอ ใจดมโอ้ย
อย่าไปยืนที่ชี้พี่เจ็บไปชี้
สิได้แนวกินเพิ่นนะ แกงขี้เหล็กตะเพนพุ่นเนาะ ป่นปลาเดี๋ยวเอาหน่อยหนึง
นี่แจวปลาแดกเนี่ย
กินหลายบ่ได้อาหารมันหลาย ยอมกินเดี๋ยวสิอ้วนนะรักษาหุ่น กินหน่อยๆนี่เบิ่งเอาผู้นี้หุ่นดีดีนี่เรากินหน่อยๆเองได้นี่ กินข้าวสองสามคำยาโลด <laughs> เบิ่งดูเอวเราหันน้อยๆ
มาพอลุกขึ้นมาสิจำได้
พี่เฮ้ยติบข้าวอยู่พี่ อันนั้นบ่ เดี๋ยวติบข้าวให้
เขาเย็นมัน
พักนั่นน่ะเอาไปลงหมออีหยังอันนี้
คลิปนี้ก็จบแล้วเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องจ้า กดติดตามให้หนิงบ้านนาในเด้อคนเก่าคนเดิม ขี้ละลายตาเหลื่อมๆกดให้แน่ บ๊ายบาย